สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูอีกครั้งในคลิปวิดีโอสอนออนไลน์นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยของสัตว์โลกน่ารักนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะ จะมีหมา แมว ปลา ยีราฟ สิงโต และสัตว์อื่นๆอีกมากมายใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ เป็นงานศิลปะนั่นเองค่ะ ใบงานใบนี้เลยค่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ศิลปะวันนี้นะคะก็คือการให้เด็กๆนะคะ ระบายสีและปะติดภาพปลาสวยงามนะคะ ปลาเป็นสัตว์น้ำนะคะ ภาษาอังกฤษปลา เรียกว่าอะไรคะ Fish ปลา F I S H fish ปลานั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ใช่ปลาฉลามนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียม เราไปดูกันเลยค่ะ
กระดาษสี สีเทียน กาว
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีบริเวณหัวปลา ครีบปลาด้านบนกับด้านล่าง และบริเวณหางนะคะ เว้นไว้ตรงบริเวณท้องของปลา เพื่อที่เราจะได้ใช้กระดาษสีในการปะติดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณครูโยชอบสีส้มนะคะ ระบายลงไปเลยค่ะ คุณครูระบายสีเสร็จแล้วลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เว้นไว้ตรงบริเวณท้องปลาไว้ เพื่อที่เราจะได้ใช้กระดาษสีในการปะติดค่ะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะ หยิบกระดาษสีขึ้นมา จากนั้นนะคะให้เด็กๆฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือถ้าใครจะไม่ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆจะใช้กรรไกรในการตัดก็จะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆใช้กาวทาไปบริเวณตัวปลาก่อนนะคะ เด็กๆจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ กาว TOA สีขาว หรือจะเป็นกาวน้ำก็ได้ แต่ไม่ควรใช้เป็นกาวตราช้างหรือกาวร้อนนะคะ เพราะว่ามันอันตราย ทาไปเป็นระยะนะคะ ไม่ต้องทาหมดเดี๋ยวกระดาษจะเปื่อยนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษนะคะ แปะลงไป แปะให้ติดถี่ๆกันเลยนะคะ อย่าให้มีช่องว่าง แปะเสร็จแล้วก็ทากาวแล้วก็แปะต่อไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แทนแทน ของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมเอ่ย แล้วของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง สวยไหมคะ ส่งมาให้คุณครูชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ